ได้ขับแล้วมอไซค์
คนนี้เหรอจะฝ่าดอกก็ไม่ที่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ผมเลิกขับมอไซค์ผมก็ขายผม
เอางี้
พี่เป็นอะไร
เอางี้ เอางี้ ต่อยกันไหม OC ต่อยกันไหม
เอ้าถ้าพี่ตาย
เอาไหม
พี่ห้ามผม
เอาไหม
เอาป่ะ
เอาไหม1381ครับ
1381ไม่เจอนะ
ไม่ใช่เลขครับอันนั้นเบอร์
หนูมีเบอร์พี่เปาแล้ว
เอาละครับ3703 3703ทักมาก็ได้ครับถ้างั้น
อันนี้เขาแปะไว้ตามเสาไฟครับเลยมีแบบหรือไง
บ้านพ่อกันไม่ใช่
ขอบคุณครับ
แต่ก็จะปวกไอ้สัตว์
เฮ้ยผมแจ้งนะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ครับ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 
ผมก็เรียกว่าแปะไว้แบบสาวมีเยอะ
ไปเรื่อยเหี้ยไปเรื่อยไปเรื่อย
ขนาดพี่ยังจำเขาไม่ได้เขายังจำพี่ได้อ่ะพี่คิดเอา
เขาหน้าแก่กูไม่รู้จักว่าเขาคือใครกูยังทัก
พี่อะไรไม่ได้จำชุดแกงไง
จำได้แต่แก๊งเสร็จไม่ได้กูไม่รู้ว่าชื่ออะไรกูลืมอ่ะ
เมื่อกี้แก๊งเสร็จไม่ได้เหรอ
ใช่
เอาเหรอเอาทำไมเขาใส่สีนั้นอ่ะ
ฮะ กูไม่รู้ เอาสรุปก็คือตามนั้นนะไม่ต้องไปคุยอะไรเยอะแยะโอเครู้เรื่อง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 
เอางี้ไอ้คำว่าไม่ไหวให้กลับบ้านเนี่ยเป็นไหวไหมน้องแทนได้ไหม <laughs> น้องไหวไหมน้องอย่าแบบว่าไม่ไหวจุกกลับบ้านด่วนเลยไม่เอา
ไม่ไหวไม่ไหว
เอางี้ไหวไหมน้องไม่ไหวไหมน้อง
กลับ ไม่ไหวก็แค่กลับบ้าน
ไหวไหมน้อง
ไม่ไหวก็แค่กลับบ้าน เออ
คำนี้ดีกว่ามันตัด
เอางี้เอางี้มึงเอา
ไหวไหมน้อง
เอางี้เอางี้เอางี้มึงเจอน้องกูยัง
คนไหน
เอาเวกอะมึงเจอยัง
เอาเวก
วันนี้เจอยัง
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้จัก
อยู่ปะวะ เอาเวกไอ้นี่ไงที่
น้องแท้ๆเหรอน้องแท้ๆเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะพี่ออฟถ้าถามมาแล้วผมไม่ได้อยู่ผมไม่เคยเห็นนะเว้ย
รู้ความรู้ความ
เอกเอกเอกอะมึงไม่รู้จักเหรอ
ใช่คน เอกเอกคืออะไรใช่คนที่คุยกับไอ้แจ็คตรงนั้นเปล่าผมไม่
ใช่ใช่เอกเอกเอกคนเดียวกัน
แก๊งเอกเอกเอกเหรอ
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้ปั่นนะ พี่เปาไปปั่นเป็นอันนี้เลยแก๊งไอเขาชื่อเอกครับ
อ๋อเอกเหรอ
น้องแท้พี่เปาเหรอ
น้องชายพี่แท้เลย
แท้เลยเหรอ
หืม
แท้เลยเหรอ
ใช่น้องชายพี่แท้
จริงไหมเนี่ย
ใช่โกรธไหม
ปั่นแล้ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เห็นหน้าไหมครับเห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมพี่อุตส่าห์เปิดกล้อง
พี่องเปิดใหม่ได้ไหมครับ
ชื่อเอกเอกเอก
เนี่ยพี่อยู่กับพี่ตอนเนี่ย เดี๋ยวเช็คหน้าก่อนเนี่ยครับเปิด
เห็นเลยครับพี่เปา
น้องมันขึ้นในนั้นอยู่เนี่ย
ขึ้นแล้ววะ
ขึ้นแก๊งนี่ไงเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยที่มันเอ็นเนี่ย
ขึ้นแก๊งแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพาน้องๆไปหา
สู่รายชื่อสมาชิกแก๊งอย่างเป็นทางการ
สีดำด้วย
สีดำด้วยเหรอครับว้าย
เอาแล้ว
พี่ตอสตะกี้
เกี่ยวด้วยไม่หารด้วย
พี่อยู่ที่เดิมครับพี่อยู่ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิมจุด
ครับเดี๋ยวไปหาครับ
ครับตามสบายครับ เอาแล้ววายแล้วภัยพิบัติมาแล้วไอ้จุก
โหดจัดเลยพี่โหดจัดเลยเหรอ
โหดดิโหดดิ
โหดนี้ก็ดีอะพี่จะได้แบบมีใครแบบจะได้มีหมูสู้มีดจะได้มีหมูสู้มีดในสีดำไหม
หมูสู้มีด
ได้มีหมูสู้มีดจะได้
ไอเรื่องปัญญาอ่อนที่ขอให้บอกเนาะไอเรื่องปัญญาอ่อน
อะไรเอ้าพี่ผมถามหน่อยถ้าพี่อยู่สีดำคนเดียวพี่
เรื่อง เรื่องหาสาระไม่ได้
เอาไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าพี่สีดำอยู่คนเดียวอ่ะพี่ก็ต้องไปตีแก๊งอื่นก็ไม่มีมันไม่มีเล่นแต่ถ้ามีคนกล้าขึ้นสีดำมาก็จะมีแบบเอ้ยมีคู่กัดคู่เบี่ยงไงพี่เข้าใจไหม แต่หรือว่าพี่เห็นเขา
ได้สาระกี่โมง
ไม่พี่เห็นเขาเป็นน้องแล้วพี่ก็ไม่กล้าตีใช่ไหม
อะไร
เห็นเป็นน้องใส่ตัวสีดำแล้วไม่กล้าตีหรือยังไง
มันเพิ่งมาน้องมันเพิ่งมาจูกก็ให้เวลาน้อง
ไม่ใช่เอ้าเพิ่งมา
เออ
เอ้าก็เพิ่งมาเอ้าอะไรก็เพิ่งมาได้เวลาเขาหน่อยสิให้เขาเจริญตัวบ้างดิทำไม
แล้วถ้าวันไม่ถ้าวันที่เขามีของมาแล้วมันกระทืบหน้าพี่ล่ะ
ก็รอก่อนไม่ก็รอมันเพิ่งมาเพิ่งขึ้นแก๊งเมื่อกี้เนี่ยมึงจะรีบไปไหนนี่คิดไม่ได้ไปไหนมึงเพิ่งมาเมื่อกี้ไอ้สัตว์ตัวมาล่ะ
แต่วันนี้เขามีของแล้วเขา
ก็จะพี่อย่างที่บอกไงว่ามันเพิ่งมาน้องมันก็เพิ่งมาใกล้เวลาน้องมาหน่อยไง
แล้วถ้ามีของมาพี่ทำไง
แล้วมันมีหรือยัง
เดี๋ยวก็มี
ยังไม่มี
คนเรามันจะย่ำอยู่กับที่
ก็ยังไม่มีก็เพิ่งขึ้นแก๊งเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งสดๆเมื่อกี้นี่กำลังจะมานี่ไงแล้วมึงจะกลัวอะไรอ่ะประเด็นคืออันดับแรกมึงกลัวอะไรคือกูก็สีดำน้องก็สีดำแล้วไงแล้วยังไงมันยังไม่
ตีกันไงก็ตีกันไง
ก็ยังไม่ตีไงก็ยังไม่ตีแล้วตีไงก็ยังไม่ตีตียังก็ยังไงก็ยังไงก็ยังไม่ตีไงก็ยังไม่ตีไงแล้วมันตียัง ก็ยังไง
ก็เดี๋ยวตี
ก็ยังไง
เดี๋ยวมี
ก็รอก่อนสิให้มันมาตีก่อนสิก็เดี๋ยวก็มาเองเดี๋ยวมันก็มาเองเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมาถึงปุ๊บเดี๋ยวกูถามเลยตีกันไหมเอาไหมจบเลยจบเรื่องเลย
ก็ไม่ใช่ตอนนี้ตอนอื่น
เอาไหม
ตอนอื่นไง
ก็วันอื่นแต่ไม่ใช่วันนี้
วันอื่นเขาก็ทืบ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ไงก็เป็นพี่น้องกันอยู่ไงเข้าใจป่ะน้องเพิ่งมาจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
วันนี้ไหมผมพูดถึงวันหน้า
โอ้
ผมพูดถึงวันอื่นนะ
คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่ใช่วันนี้นะที่ผมพูดอ่ะ
โอ้
อะไรใครไม่รู้เรื่องผมมาเป็นคนพูดกับพี่ว่า
คุย
เขาอ่ะจะไปตีพี่ในวันหน้า
คุยไปแม่งมีแต่แบบจะแบบจะแฮดอย่างเดียวเลยเฮีย
แฮดอะไรใครแฮดพี่แฮดผมก่อนอีกพี่สตาร์โซนิกก่อนผมอีกเมื่อกี้ ผมยังไม่แฮดพี่เลย ผมคุยเรื่องอะไรผมบอกว่าเดี๋ยว
คุยแค่บอกว่าเอาอย่างงี้มึงฟังกูฟังแต่ต้นดาจุกดาอ่ะที่เป็นเอเขามาขึ้นแก๊งอ่ะเขาเลือกสีดำแค่เนี้ยอ่ะแล้วคำถามคือแฮดทำไมคำถามคือแฮดทำไม
ไม่คำถาม
คือแฮดทำไมมันมีอะไรต้องแฮดฮะ
คำถามคือเขาจะตีพี่ในวันหน้าเพราะเขามีของเพราะว่าสีดำเหมือนกัน
เพื่ออะไรทำไมเสียสีดำต้องตีกันทำไมแล้วยี่มึงยังไง
ตีกันว่าสูตรดำเหมือนกัน
เอามึงอยู่เมืองเดียวกูมึงต้องตีกับกูยี่หรอไม่จะเป็นขนาดนั้นมาคุยกันได้ของทุกอย่างมาคุยกันได้หมดอ่ะ
เอาก็มาสูตรดำเหมือนกันแล้วก็ต้องตีอยู่แล้ว
คุยกันดีๆก็ได้กูก็เปลี่ยนสีให้ได้ทำไมอ่ะจะรีบไปไหนอ่ะ
แล้วพี่ไม่ยอมแล้วพี่ไม่ยอมเขาทำไมยอมเขาเพื่ออะไร เอาพี่ตั้งแก๊งมาแล้วพี่ไม่ยอมเขาเพื่อ
ก็เป็นทีมก็ไม่จำเป็นต้องตีกันก็ได้มาคุยกันได้
แก๊งอะไรเนี่ยแก๊งอบตแจกแต้มเหรอ ฮะเขาตั้งสีดำมาพี่ไม่ยอมเขาเอ้ยน้องพี่เอาพี่ไม่อยากตี
ก็
เองน้องพี่
มึงฟังกู
พี่น้องชายผม
มันยังไม่เกิดขึ้นเลย
ก็เดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็เกิด
หรือยังมันเกิดขึ้นยังมันยังไม่มาเลย
ก็เดี๋ยวมันก็เกิด
เอางี้
พี่ชาย
ถ้ามึงจะเถียงกูรอน้องมันมาก่อนโอเคไหม
ไม่ครับผมคุยกับพี่ไม่ได้คุยกับน้องมันน้องมันเพิ่งมาผมพูดถูกไหม
เดี๋ยวมันก็มาคุยตอนนี้แหละตอนหน้านี่แหละ
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
แล้วมึงเดือดร้อนอะไรมึงเป็นทีเอสเนี่ยมึงเป็นทีเอสหรอ
ผมไม่ได้เป็นทีเอส
มึงเป็นทีเอสหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึงมาเดือดร้อนอะไรกันนักหนากันการที่แข่งโกนคอสองคนจะตีกันหรือไม่ตีกันไม่เข้าใจว่ามึงจะเดือดร้อนแต่ไหนนักหนาไอ้เหี้ยจะตีก็ตีคือจะตีก็ตีจะไม่ตีก็ไม่ตีไงทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ตี
ก็ไม่ตีไงก็ดีก็ไม่ตีก็ได้ทำไมเราอยู่เป็นสันติก็ได้ทำไมเกมมันต้องตีกันอย่างเดียวเลยหรอหรือว่ายังไงหรือมันจะมีเรื่องตลอดเลยหรออยู่เฉยไม่ได้ไงอยู่เป็นสันติก็ได้ไม่ใช่หรอ
แล้วพี่เล่นไปเล่นไปตีกัน
เอ้าว่าไงโฟโต้ใบแดง
ได้ค่ะ
ครับว่าไงครับโฟโต้ใบแดง
พี่เปาแค่เพื่อน
ครับ
ทำอะไรอยู่
พี่เปาพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปาหนูขอลองขับเอาผ่านหน่อยได้ไหม
IC หรือ OC ครับ
เอาเอ้ยได้
พอดีมี
ได้ทั้งสองไหมครับได้ทั้งสองเลยไหมครับ
แอบจุบแอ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 บ
นั่นน่ะอันน่ะแอคอีกแล้วเว้ยแอคอีกแล้วเว้ยแอคก็มีก็แอคอีกแล้วเว้ย
หนูขอลองหน่อย
มีแล้วก็แอคมีครับเอางี้มีกี่คันครับ
สองคันครับสองคันครับ
นั่น
ใช่ครับ
สองคัน
แป๊บนึงนะหยิบน้ำหยิบท่าแป๊บนึงนะครับกูเปียดกูปวดหัวคุยกับมึงเนี่ย
อะไรผมไม่ได้เถียงพี่เลยนะพี่ไปพูดกับผมเองเรื่องแนวนั้นอะ
ขอลองหน่อย
เขาบอกเขาไปหยิบน้ำแป๊บนึงครับ แต่ที่น้ำที่หยิบไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะคุณว่าเขาหยิบน้ำอะไรครับ คนนั่งแอลผ่านได้หยิบน้ำอะไรครับน่าชาอู่หลง
เฮ้ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อยู่ไหนครับป๊าป๊าจะพาเพื่อนรักไปหา
ที่เดิมครับที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมคือกะละ
อะไรมาครับอะไรมาใช่ครับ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 
โอเคครับป๊าป๊า
ครับ ไอโฟโต้ใบแดง
ครับพี่เปาแค่เพื่อน
ครับโฟโต้ใบแดงจะเอาอะไรครับจะรอ
ขอยืมขับรถเอาผ่านหน่อยครับ
ไม่ตอบเราเดี๋ยวเขาจะเอาเขาทักไปไม่ให้น้ำท่อม ครับ ขับไปขับมาอย่าไปไดบงไดบายชวนเพื่อนนะครับเดี๋ยวโดนใบแดงนะ
ครับ
เดี๋ยว
พี่เปา
ครับครับ
ผมขอลองรถนี่ได้ไหมพี่ไอ้นั่นอะ
อะไรครับเอาผ่านเหรอ
ใช่ใช่พี่ชาย
ได้ครับไปขึ้นกับเขาเลยก็ได้ครับ
ไปขอบคุณครับ
ครับไปเลยครับไปเลย
มันดีเหรอมันดีเหรอเบ๊
กูไม่รู้ว่าดีไม่ดีทำไมอ่ะ ไม่สงสัยอะไรสงสัยอะไรนั่นหนา ทำไมอ่ะทำไม
จะมีปัญหา
ทำไม
จะมีปัญหาเรื่องลองรถไอ้เรื่องแค่เรื่อง L ผ่านยังจะมีปัญหา
L ไหน L ไหน LS นะ LS 125เนี่ย L ผ่านเหรอ L ผ่านนะเอา ฝาดเอาฝาดไม่ใช่ L แล้วเป็น L นั่น LS เออแล้วเป็น LS
อ่ะไม่ผมจบม.3 นะผม
เข้าใจแต่ถ้า L แฝดเนี่ยไม่มีเป็น L
ฝาด
LS
L ฝาด
เดี๋ยวมันก็มา
อ่ะเขาอ่านว่า L ฝาด
เอาจริงๆเขาอ่านเขาเรียกว่าไอ้นี่
เอาขอโทษด้วยกันผมไม่เคยมีผมไม่มีไม่เคยมีพี่มีเนาะ
เอาฝาดเอาผ่าแล้วเอาผ่าก็ได้เอาผ่า
ผมบอกเป็นเนี่ยครับ N Max ครับออกเสียงแค่ N Max ครับ
N Max N Max โอเคอันนี้มี N Max มีไหมอันนี้มีไหมอันนี้ไหม
ไม่มีนะครับขายแล้ว ได้ขับแล้วมอไซค์
คนนี้เหรอจะฝ่าดอกก็ไม่ได้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ผมเลิกขับมอไซค์ผมก็ขายผม
เอางี้
พี่เป็นอะไร
เอางี้ เอางี้ ต่อยกันไหม OC ต่อยกันไหม
เอ้าถ้าพี่ตาย
เอาไหม
พี่ห้ามโทษผม
เอาไหม
เอาป่ะ
เอาไหม
เอางี้
เอาไหม
ตอนนี้พี่ตายพี่ห้ามโทษผมไหม
ได้เอาไหม
เอาไหมถ้าพี่ตายห้ามโทษผม
เออ
เอา
เอากี่ยกถ่ายแล้วสดไลฟ์สดนะเอากี่ยก
ยกเดียว5 นาที
ยกเดียว5 นาทีนะอ่ะเอาไหม
5 นาที
โอเคเอาตายเลยนะเอาถึงตายนะ
แล้ว
เซ็นสัญญานะเซ็นสัญญานะไม่แจ้งคงไม่แจ้งความไม่อะไรนะถ้าตายหัวตายหัวไปกูไม่ยุ่งนะกูไม่รับผิดชอบนะเอาตายนะ
วางเดิมพันอะไรวางเดิมพันอะไรวางเดิมพันอะไร
ไม่ดีเดิมพันเดิมพันด้วยชีวิตเท่านั้นชีวิต
ได้
ชีวิต
ได้
ชีวิต
ได้
ตาย
ยกเดียว5 นาที
ได้ฮะได้
ยกเดียว5 นาที
ได้
มัดเปล่าหรือใส่นวม
มัดเปล่า
ได้
ได้
มัดเปล่ามวยไทยหรือมวยสากล
มวยไทย
จริงนะ
จริง
พี่อย่าลืมนะว่าเข่าพี่เป็นอะไรอยู่นะ
ได้
ผมเตะสะบั้นแตกเลยนะ
ไลฟ์สดด้วย ได้
ได้
เอาตายเอาได้
ได้
ตายไปฆ่านะเออโอเค
เอาตาย
ตามนี้แหละ
เอางี้
เฮียจะหมดเรื่องอะไร
ถ้าใครตายถ้าใครตายถ้าใครตายต้องเป็นเจ้าภาพงาน
อ่ะใครตายเป็นเจ้าภาพได้กูเป็นเจ้าภาพมึงได้สวด3 คืน
หน่อยพี่อย่าหวังเลยพี่เป็นเจ้าภาพผมเนี่ย
กูเป็นเจ้าภาพมึงอยู่แล้วมึงจะเลี้ยงอะไร
ผมไม่
เลยมึงจะเลี้ยงอะไรมึงจะเลี้ยงอะไรพูดมา
ผมจะเลี้ยงอะไรข้าวต้มปลาหน้าปลาเก๋าด้วยผมให้ปลาเก๋าให้ปลากระพงด้วยให้ปลา
โอเค
ครับแฟนหนูหน่อยได้ไหม
ครับ แฟนหนูใครครับ
ให้ปลากระพงเลย
พี่เปาไม่ใช่ครับพี่
พอเหรอ
เขามั่วครับ
โอ้
อะไรเอาเวกเราสัญญากันแล้วนะ
อันนี้เอาเวกเหรอ
ใช่ใช่ไม่อันนี้เอาเวกเอาเวกครับ
เอาเวกโอเค
ใช่เอาไปเอาเวกมาแล้ว
เวกเราชื่อเวก
อันนี้แล้วคนที่เรามาคือใคร คนที่รออยู่
พี่พอร์ตเขาจะมา
พอร์ตเหรอ
จีบพี่ผมเลยครับ
พอร์ตอ๋ออโป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรป้าหนูไม่ใช่อโปตอนนี้
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
หนูชื่อปานี
ปานีโอ้
หนูไม่ใช่อโป
ชื่อปานีไว้ก่อนเลยเฮียไม่ชื่อปานี
ค่ะพี่พอสพี่สาวหนูฝากมา
มาดูดิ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 สเต็ป
ป้าถอดรองเท้าหน่อยหน้าแก่
เหมือนมึงหนุ่มอ่ะ
กูเด็กครับป้า
อ๋อครับโทษทีครับโอเคยังลูก
โอเคแล้วป้านี่มันพี่พอสบัดดีพ่อหนูใช่ไหม
พี่พอสคืออะไร
พี่พอสคือคนที่เป็นแก๊งเดียวกันกับเพื่อนหนู
ทำไมเราคิดยังไงคิดยังไงคิดยังไงกัน
คิดอะไรหนูก็
ชอบเหรอชอบเหรอพี่สาวชอบเหรอพี่สาวชื่ออะไรครับพี่สาวชื่ออะไรที่ชอบ
พี่ไม่ใช่พี่สาวชอบหนูชอบค่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้บอกพี่สาวชอบ
พี่สาวชื่ออโปครับก็ได้พี่สาวชอบ
แล้วตกลงใครชอบใครครับปานีชอบหรือว่าอโปชอบหรือว่าใครชอบ
ชอบทั้งสองคนเลย
ดีครับดีครับดูตอแหลดีครับดูตอแหลดี
พี่เปา
ดูตอแหลดีเอาต่อแล้ว
อย่าลูกอย่า
ดูเชื่อถือไม่ได้ดีครับดูครบตัวครบไม่ได้เดียวเอาเลยครับ
พี่พอ
พี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดิ้งเหรอ
ใช่พี่เปาคุณดิ้งอยากได้มีดจังเลยค่ะพี่เปาสุดหล่อของหนู
ขาดอะไรบ้างอ่ะ
หนูขาดตั้งแต่บูเลย
โอ้ ขาด
ถอนหายใจเสียตรงคนมีอาผาดนะ
เออพี่เปาอ่ะดูดิ
ก็เดี๋ยว
หนูใช้ชีวิตลำบากมากเลยหรือเปล่า
รวยดิมีอาผาดข่าว
เพื่อนหนูไม่มีใครแลหนูสักคน
ก็เอางี้เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปขึ้นให้
เฮ้ย
มีดอ่ะ
แกมาทำไมอีกเนี่ย
ตั้งแต่บวยเหรอ
จริงเหรอคะพี่เปา
ไม่ใครเลยนะใช่
แกมาทำไม
แล้วพี่เปาก็ต้องขึ้นให้หนูคนแรกแล้วล่ะอันเนี้ย
ฉันลอย
มันเป็นอย่างนั้นแหละถ้าแกแต่ง
ขึ้นมีด
มันจะลอย
ไม่โดน
อ๋อใช่ค่ะขึ้นมีด
เอางี้นี่